ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 กันยายน โปรด ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลย ใบนี้ครับ อ.คม วิ่งบนตัวเดียว แบ่งปัน9ตัวเดียว แบ่งปันตัวเดียว9แบ่งปัน9ตัวเดียว อดีตนะท่านผู้ชม9เป็นอดีตนะ9 2 2 6 3 8 8แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5ตัวเดียว ต่อไป ครับผม วิทย์สูตร3ตัวคูณ6ประตู อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้397 397รอง392 393 394 395 9 397 398 399 390 3937 9719ถึงแค่คู่97นะ19เป็นวันที่1กันยานะ รอง395 398ต่อไป ครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง10หน่วยล่าง แบ่งปัน2ตัวเดียว แบ่งปันตัวเดียว2แบ่งปัน2ตัวเดียวนะ แบ่งปัน2ตัวเดียวนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันทันบนตัวเดียว แบ่งปัน4ตัวเดียว แบ่งปันตัวเดียว4แบ่งปัน4ตัวเดียว วิ่ง110หน่วย วิ่ง110หน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ สูตร2ตัว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ท่านผู้ชมนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม97 98 99 07 00 09แบ่งปัน6ตัวนะ แบ่งปัน6ตัวให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทานล่าง นัน แบ่งปัน0ตัวเดียวนะ แนวทานดาบนะไม่ใช่เด่นนะดาบนะท่านผู้ชม ดับ0 ต่อไปครับผมใบนี้110หน่วย110หน่วย ก็แบ่งปัน อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน01 01นะท่านผู้ชม2ตัวนะ01แนวทางที่แล้ว6 7 ผ่าน6แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน01ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางเด่นล่าง02 20นะอดีตผ่านนะ แนวทางที่แล้ว46แนวทางใหม่นี้02ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลัง ใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ตัวเดียว0นะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน0ตัวเดียวนะ แบ่งปัน0ตัวเดียว ต่อไป ครับผม หลักร้อยสิบหน่วย หลักร้อยสิบหน่วย แบ่งปันหลักร้อย5 6 1 7หลักสิบ4 2 3 7 8หลักหน่วย9 8 2 7 1 3 5จับชุดจับคู่เอาเองนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่ได้ก็แบ่งปัน แนวทางบนตัวเดียวนะ แนวทางบนตัวเดียว ก็มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้าง แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน9แบ่งปันตัวเดียว9แบ่งปัน9ตัวเดียวเนาะอดีตที่แล้วแบ่งปัน5ต่อไป ครับผมใบนี้ แบ่งปัน908 926 908 และก็926แบ่งปัน2ชุดท่านผู้ชม ใบนี้ครับซูไม วิน890145เด่น8รอง9นะ589 585 584 109 105 104 919 915 914แนวทางชุดบนนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักเอ้ย ไปต่อ10หน่วยบน ชุดเดียวนะ ก็แบ่งปัน02 02นะ02แล้วก็ท่านก็แบ่งปันชุด3ตัวให้พิจารณาอีก1ชุดด้วย902 902ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยสมดีบุกงาม สรุป039 39ส่วนคู่ล่าง49 039 39ล่าง49สมดีบุกงามนะเจ้าของข้อมูลต่อไปครับผมใบนี้ครับ ตัวเดียวบนล่าง ตัวเดียวบนล่าง เบ่งปันอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ เบ่งปันหนึ่งตัวเดียวนะ เบ่งปันหนึ่งตัวเดียว เบ่งปันตัวเดียวหนึ่งเบ่งปันหนึ่งตัวเดียว ยังไงก็ ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ต่อไป ครับผมใบนี้10บน ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ อดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่าน6ผ่าน6นะ ผ่าน6หลัก10เป็ก6 5ผ่าน6แนวทางใหม่นี้ครับผม03714 03714นะ5ตัว แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้ เน้นบนนะ39 039 39 039นะ โตก้องฟ้า เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อ ครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางเด่นล่าง อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวเดียว โซโนล่า แบ่งปัน4ตัวเดียวนะท่านผู้ชม ไปต่อ ครับผมใบนี้เอ้ยหลักร้อย หลักร้อยนะ หลัก ร้อยปันปัน หลักร้อยหลักร้อยดับเหลือเด่น สุดท้ายเหลือตัวเดียวนะ ท่านผู้ชม จากหลายตัวเอามาคัดเอามาตากเอามาดับ เหลือตัวเดียวให้พิจารณา7ตัวเดียว ใบนี้ครับผม ดับหลักร้อยนะดับหลักร้อยนะ แบ่งปัน7 8 7กับ8ดับ7และก็8ดับ2ตัวนะดับ2ตัวท่านผู้ชม ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยดับ10หน่วยบน ดับ7ดับ7แนวทางที่แล้วดับ4ผ่านนะ แนวทางใหม่นี่ก็แบ่งปันดับ7ตัวเดียวเนาะ ดับตัวเดียว7ดับ7ตัวเดียวนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ชุด3ตัวด้วยแต้ม ชุด3ตัวด้วยแต้ม0 3 5 6 0 5 4 1 4 9นะจับชุดด้วยแต้ม5 4 5 1 9 9 1 4 9 1 5 9 2 4 9 4 1 9 4 2 9 5 1 1 1 2 1 2 1 5 5 5 9 7 9นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเอ้ย ต่อไปครับผมใบนี้ดั่งเม็ดทรายเบ่งปานดับ2ดับ2ตัวเดียวนะ อดีต ที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ2ดับตัวเดียว2ดับ2ตัวเดียว ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาน10หน่วยล่าง หลัก10 02หลักหน่วย68เต็มล่าง6 8 9เด่น8 9 0ตัวเดียว06การกลับหัว09 06 09 08 60 90 80 02นะ คู่2ตัวล่างด้วยแต้ม ต่อไปครับผมสูตรจับคู่ สูตรจับคู่2ตัว2ตัว10หน่วยนะ อดีตผ่าน2 4 5 2แล้วก็6 5แนวทางใหม่นี้ครับผม5 1 5 2 7 1 7 2 4 1 4 2ชุดเดียว7 7 1 7 7 1นะ ต่อไปโกริน ท่านโกริน แบ่งปันแนวทางหลัก10หน่วยนะ10หน่วยเน้นนะ แต่มีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ครับ034 034 3ตัว แบ่งปัน3ตัว ให้พิจารณา ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ย โกริน110หน่วยแบบ2ตัว84นะ84แบ่งปัน8แบ่งปัน4อดีตผ่าน แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ2ตัวผ่านตัวแนวทางใหม่นี้84ให้พิจารณา ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม